ครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะฮะสำหรับการติดตั้งเซฟพลัสนะครับ ก็เป็นกล่องเพิ่มออกซิเจนนะฮะช่วย ประหยัดน้ำมันนะครับทำให้ห้องเผาไหม้นะครับ มีอากาศบริสุทธิ์มากขึ้นนะครับ ก็ ลูกค้าท่านไหนครับมีความสนใจนะฮะอยากติดตั้งกล่องเซฟพลัสแบบนี้นะครับ ติดต่อได้ที่ร้านเด่นโมดิฟายระยองครับสาขาบายพาสสามสิบหกติดต่อได้ที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ สี่ สอง แปด เก้า ติดต่อคุณเดชได้เลยครับ สวัสดีครับ
Mama said you're meant to burn as bright as a star among the midnight sky. All the pressure blinded me, but now I see I'm not different from the rest. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd fly away, but I keep on falling. She said I'd fly anyway, but I keep on falling. But I keep on falling. We're all searching for that open door. Show me proof that there is something more. I just hope I am okay with the choices I make. Maybe then I'll understand. You said I'd fly away, but my walls have kept me down. Now I'm lost and I'm afraid, and I'm close to hit the ground. You said I'd
โมดิฟายระยองครับวันนี้ลูกค้ารถมาติดตั้งเซฟพลัสนะฮะกล่องเพิ่มออกซิเจนประหยัดน้ำมันนะครับ ก็เดี๋ยวทำการติดตั้งตัวกล่องนะครับ แล้วก็ เพิ่มเข้าระบบนะฮะตัวท่อไอดีนะครับเดี๋ยวให้ทีมช่างดำเนินการได้เลยครับ